ค่ะที่ค่ายได้โพสต์ออกมาเมื่อสิ้นเดือนก่อน
ครับผม
ว่าเป็นยังไงบ้างดำเนินไปถึงไหนแล้ว
เอ่อดำเนินคดีเรื่อง
ถูกค่ะ
เรื่องที่มี account นู่นนี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ก็คือตอนนี้ก็มีค่ายออกมาประกาศแล้วว่าเอ่อจะมีการเอ่อแจ้งความแล้วก็ทางผมเองก็มีทนายส่วนตัวที่ที่ทำเรื่องนี้เหมือนกันก็ตอนนี้ก็กำลังหาเอ่อตัวชื่อคนที่แบบทำ account พวกนั้นครับผมแล้วก็ถ้าหาได้ก็จะแจ้งความแจ้งความเสร็จก็ฟ้องครับผม
มันกระทบจิตใจของเรายังไงบ้างพี่เจมส์
คือผมรู้สึกว่า มันไม่ได้กระทบที่ผมหรอกเพราะผมไม่ได้ให้ค่ากับคนพวกนี้อยู่แล้ว แต่ว่าเอ่อเรียกว่าอะไรมันกระทบกับคนรอบตัวผมแล้วก็กระทบกับเอ่อการงานของผมด้วยแล้วก็สำหรับคนที่ไม่รู้จักผมแล้วมาเจออะไรพวกเนี้ยก็จะเข้าใจผิด เอ่อในในเรื่องที่มันไม่ควรจะเป็นในเรื่องที่เขาพูดแค่เอามันหรือว่าพูดไม่มีข้อมูลจริงๆ ก็นั่นแหละครับรอโดนครับผม
สำหรับอ่าบัญชีสามบัญชีนี่ค่ะเราโดนเขากระทำแบบนี้มานาน
ไม่ใช่แค่สามครับมีอีกเยอะเลยครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับผมใช่แต่ตอนนี้ก็คือกำลังไล่หาชื่ออยู่เพราะว่าใครใครช่วยหาก็สามารถนี่มาได้นะทักมาได้
เราจะมีดำเนินคดีอีกหลายๆบัญชีไหมคะ
<laughs> ก็ดำเนินเรื่อยๆครับผม
ไปเรื่อย
เพราะว่าผมรู้สึกว่า คือมันมัน มันส่งผมไม่ดีต่อภาพลักษณ์ของผมด้วย
ๆอืม
แล้วก็เอ่อคือมันไปเดือดร้อนคนอื่นด้วยคือเดือดร้อนตัวผมแล้วผมยังไม่ค่อยอะไรใช่ไหมเพราะว่าผมเนี่ยก็เรียกว่าไม่ค่อยสนใจคนอะไรพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่า อืมเขาก็คงจะไม่มีอะไรจริงๆอ่ะเขาถึงเขาเขาคงว่างมากที่เขาต้องมาทำอะไรพวกนี้
แต่แล้วเราเห็นทุกข้อความ
ใช่ ก็เห็นบ้างครับมีทั้งที่เอ่อคนส่งมาให้ดูด้วยแล้วก็เห็นด้วยตัวเองด้วยครับ
เราต้องรักษาจิตใจคนรอบข้างไงบ้างเพราะว่าเราเอง
ก่อนอื่นก็แม่เลยครับ ใช่ก็คนทั้งครอบครัวเราก็พ่อแม่แล้วก็เอ่อตัวผมเองด้วย <laughs> ใช่ก็โดนด่าในเรื่องที่มันไม่ไม่มันไม่ใช่เรื่องจริงด้วยแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเอามาพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะมัน มันไปทำให้คนอื่นเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
บทสรุปเราอยากให้ออกมาเป็นแนวไหน
ก็อยากให้ออกเป็นแนวไหนเหรอ ก็ตามตามรูปคดีเลยครับผมว่าจะทำได้ ถึงขนาดไหน แต่ก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ
ก็ไปทั้งส่วนทางทั้งแพ่งทั้งอาญาเลยไหมคะ
ก็ถ้าหาชื่อคนได้ก็ก็จะก็จะทำครับผม
ตั้งแต่ประกาศออกไปแล้วมีมีผลต่อเป็นยัง แบบขอโทษเอากระเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคนพวกนี้ไม่น่าจะรู้สึกผิดอยู่แล้ว
อืม
<laughs> ครับผมก็ เอ่อคือในส่วนตัวผมอะที่เขาด่ามาว่าผมหรือว่ามาพูดอะไรไม่ดีกับตัวผมอะคือ ผมเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โกรธใครอยู่แล้วอืมแต่ว่า คือแค่แค่รู้สึกว่า พูดยังไงให้ไม่แรงดี อ่าแค่รู้สึกว่าเออมันมันมันเหลืออดละ <laughs> ใช่
แสดงว่าเราเห็นทุกวันผ่านมา
มานานแล้ว
ใช่ใช่ใช่ให้เขารู้ ว่า อะไรคืออะไร
เออ
จะด่าอีกก็มาดิครับ
โอ้ย
<laughs> แต่อย่าด่าเลยนะ เออเพราะมันไม่มีเรื่องอะไรให้มันด่า เออใช่อะไรที่เราทำผิดจริงๆเราก็ เราก็ยอมรับอืมใช่คือถ้ามันเป็นคำติหรือคำอะไรที่ที่เราทำแล้วมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันทำให้เราแก้ไขได้เราเรียนรู้ได้เราก็จะทำครับแต่ว่า อะไรที่มันไม่ใช่หรือว่าอะไรที่มันก่อ fake news หรือว่าอะไรที่ ด่ามั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยด่าแค่เอามันปากอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละครับ
ถ้าติดต่อแบบขอแบบเอามอบกระเช้ามาขอโทษรับไหมคะ
<laughs> ไม่รับ <laughs> รับทำไม
เจอกันที่ชั้นศาลเท่านั้น
<laughs> ครับผมซื้อกระเช้ากินเองได้ครับ
ตั้งแต่โพสต์ไปก็ไม่มีไม่มี feedback อะไรแบบนี้เนาะไม่มีแล้วเนาะหายไปแล้วเนาะ
ก็ ตอนตอนนี้ก็ก็กำลังติดต่อทางค่ายด้วยทางทนายทางค่ายด้วยทนายส่วนตัวด้วยครับว่าว่าอะไรยังไงบ้างครับผมใช่ใช่
บอกได้ไหมคะว่าเป็นของไทยหรือว่าต่างชาติ
ทั้งคู่เลยครับมีทั้งไทยด้วยต่างชาติด้วยครับผม ใช่ใช่ก็บางคนก็ปิด account ไปแล้วด้วยเปิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละขอให้ตามตัวได้ครับ
ท้ายนี้ค่ะอยากเตือนอะไรไหมคะสำหรับการใช้โซเชียล
ของทุกคนใช่ไหมครับผม ก็โซเชียลมีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียครับผมผมก็เป็นคนหนึ่งที่ก็ยังเรียนรู้กับการใช้โซเชียลอยู่เหมือนกัน แต่ว่าที่แน่นอนคือผมอะไม่เคยไปด่าใครมั่วซั่ว เราไม่เคยไปแบบทำอะไรให้ คนอื่นแบบดูไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอืมไม่ให้ไปเดือดร้อนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือไม่อยากทำแบบนั้นอยู่แล้วแล้วก็ อืมนั่นแหละก็ผมเองก็ระมัดระวังการใช้โซเชียลอยู่ด้วยครับผมก็อยากให้ทุกคนก็ระมัดระวังด้วยเหมือนกันแล้วกันก็ใจเขาใจเรา ครับผมถ้าเรามาเจออะไรแบบนี้ถ้าเรามาโดนอะไรแบบนี้ถ้าคนรอบตัวของเรามาเจออะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ ก็คงรู้สึกไม่ดีก็อย่าอย่าทำเลย
ท้ายเรื่องราวดีๆค่ะฝากคอนเสิร์ตเราหน่อย
<laughs> ครับผมคอนเสิร์ตครับจะกดบัตรแล้วนะครับวันที่ห้าครับผมก็วันที่ห้ากับวันที่หกเลยวันที่ห้าจะเป็นออนไลน์วันที่หกจะเป็นทุกทุกทุกช่องทางเลยครับผมก็สำหรับ เจมีไนน์ โฟร์ท Awake Concert ครับจัดขึ้นในวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดสิงหาคม
เออ
ที่ Impact Arena ครับผมก็สามารถไปจองเอ่อบัตรกันได้นะครับที่ Thai Ticket Major แล้วก็ Live Streaming ต่างๆก็ที่เดียวกันเลยครับผม
ตอนนี้โชว์เตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
เอ่อคิดโชว์แล้วครับผมคิดโชว์คิดเพลงแล้วก็ คอนเซปต์ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วครับผม
รอรอชมได้เลยความปัง
ครับผมเดี๋ยวเริ่มซ้อมแล้วครับ เซอร์ไพรส์แน่นอนพยายามหาอะไรใหม่ๆมาให้แฟนๆได้ดูได้รับชมได้รับฟังมาเรื่อยๆอืมใช่แบบเพราะว่าด้วยความที่เราก็ทำคอนเสิร์ตมาอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากหาอะไรใหม่ๆให้แบบเฮ้ยถ้าไม่มานี้จะเสียดายนะอะไรอย่างเงี้ย เออ เซอร์ไพรส์แน่นอน อืมอาจจะเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย อะไรนะ กดบัตรได้ทันครับผมกดฝากกดบัตรด้วย
ต้องต้องมูที่ไหนดีคะถึงจะถึงจะได้
<laughs> มูที่ไหนดีเหรอ มูด้ายแดงไหม
อ่าอุ๊ยจะหมดรอบสองนะ
<laughs> เออไม่ก็ก็จะมีสองรอบครับก็ก็ฝากด้วยแล้วกันครับผมฝากด้วย นะครับผม ขอบคุณครับ ครับผม